HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
สวัสดีครับคุณเสมา
สวัสดีครับพี่ลานบุญ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจสร้อยทุกท่านครับผม
ไม่เจอกันนานนะ ช่วงร่องจมูกไม่ค่อยว่างแล้วนะครับตอนนี้
ทำไมอะครับ
รกไปด้วยหนวด
จัดไปสักหนึ่งฮานะฮะมุกจากคุณลานบุญนะครับ
<laughs> ใช่ไหม ทั้งคุณผู้ฟังแล้วก็คุณวรยาบอกผมว่าให้สู้เขานะ อย่ายอมแพ้เขา
หรอ
ผมก็เลยเล่นคุณก่อนที่คุณจะเล่นผม
<laughs> เล่นใครไม่เป็นดูหน้าตาสิเรียบร้อย
นะ พวกเราไม่ใช่คนสู้คนไง
ใช่แต่ดูอาจจะลกลุงลังไปซะหน่อยนะแต่ก็เอาเถอะช่างมันนะ
อ่าฮะ
ไว้หนวดทำไมอะครับพี่ลานบุญ
อยากเข้ม
<laughs> นี่ใส่ชุดนอนนะ
เหรอ
ใส่ชุดนอนมาวันนี้ใส่ชุดนอนมาดำเนินรายการ
อ๋อ คือนอนหล่อแบบนี้ตื่นมาก็หล่อแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ไม่รู้เป็นอะไรง่วงง่วงช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรง่วงมากเลย
อ๋อ เออ
บอสก็เลยบอกว่าง่วงก็กลับไปนอนที่บ้านไหมเสมาแล้วก็ไม่ต้องมาอีกเลยนะหายง่วงเลยอ่ะตื่นเลยตาสว่างเลย นี่รายการอะไรครับเนี่ย
เออ ฮะ
ผมต้องทำอะไรเนี่ยผมไม่ได้เข้านานแล้วรายการเนี้ยผมลืมแล้วว่าผมต้องทำอะไรรายการนี้คือรายการอะไร
กี่ชั่วโมงแล้วที่ไม่ได้เข้า
อุ้ยนานแล้วพี่เข้าล่าสุดรู้สึกจะวันจันทร์น่ะ
อ้าวเหรอ
อังคารพุธพฤหัสหาย
อ๋อ
แต่มาทำงานนะยกเว้นวันพุธวันพุธไม่ได้มา
อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะทักท้วงกัน
นี่คุณผู้ฟังทักกันเข้ามาใหญ่แล้ว
อ๋อสวัสดีครับ
คุณชยนิตบอกว่าสวัสดีคุณเสมาคุณลันบุญคุณกระปุกแดงว่าตกลงเหลือแน่เหรอคะ
ครับ เหลือแน่เลยคะ
เหลืออะไร
คืออะไรครับ
ไม่แน่ใจ
อ๋อเหลือจันทร์พุธศุกร์ใช่ไหมใช
อ๋อ่
นะครับก็จะมี จันทร์พุธศุกร์ใช่ใช่ครับใช่
อ่าฮะ
ไม่เชื่อว่าคุณเสมาเรียบร้อยเพราะเคยไปจสร้อยคุณเสมารับสายหลังไมค์อื้อหือ555คืออะไรอ่ะคุณชยานิดอื้อหือ555นี่คืออะไรสวัสดีคุณเจษฎาสวัสดีคุณกระปุกแดงสวัสดีคุณระพีสวัสดีคุณสมเกียรตินะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับผมนี่ผมต้องทำอะไรรายการนี้ผมลืมจริงๆนะเนี่ย
ครับ อือฮึ รายงานการจราจร
อ๋อเป็น
แล้วก็
เกี่ยวกับจราจรเหรอ
เป็นที่รักให้คุณผู้ฟังโทรเข้ามาเย้าแหย่เล่น
อ๋อเหรอนึกว่าจะโทรไปแบบคุยเล่นสบายๆอะไรก็จะคุยเรื่องฟุตบอลไทยอะไรได้เข้ารอบแล้ว ไม่รายงานได้ไหมจราจรเดี๋ยวไม่รู้จะรายงานอะไรเนี่ยฮะ
<laughs> อย่านะแฟนฟุตบอลเขาก็มีอยู่นะ
สวัสดีคุณสุรินทร์ด้วยนะครับบอกว่าคุณภาพภาพและเสียงชัดเจนขอบคุณมากครับแล้วก็ทักทายกันมานะครับ
ครับ อ่า อ่าฮะ
คุณสมเกียรติบอกว่าหายไปหลายวันสบายดีนะครับแล้วก็สวัสดีคุณลานบุญมาด้วย
ครับ
ขอสบายดีครับนะ
คุณสุรินทร์ถ้าบอกว่าภาพชัดเจนนี่จะชัดมากเลยนะถ้าคุณบอกได้ว่าคุณเสมามีหนวดทั้งหมดกี่เส้น
โอ้โหพี่เกินไป <laughs> เฮ้ยจะมานั่งนับหนวดเสมาขนาดนั้นเลยเหรอฮะ นะฮะโอ้เอานะเห็นก่อนหน้านี้พี่ลานบุญสัมภาษณ์คุณหมอใช่ไหม
เออ ใช่ครับ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ
สิงโตแล้วก็หมีควาย
สิงโต เห็นบอกว่าเจอหมีนี่ห้ามแกล้งตายการแกล้งตายนี่ไม่ได้ผลกับหมี
ใช่ ไม่ได้ผลครับแต่ถ้าหากว่าโดนมันงับแล้วเนี่ยคือกรามและฟันมันเนี่ยจะล็อกและแข็งแรงมาก
อืม อืม อืม
ที่สำคัญคือจุดอ่อนที่จะทำให้มันคลายหรือตกใจแล้วก็คืออ้าปากออกให้เราลอดพ้นได้เนี่ยก็คือตรงแถวแถวจมูกแล้วก็อุ้งเล็บของมันตรงนั้นนะถ้าหากว่าเอาของแข็งของมีคมไปกระแทกหรือไปกระทบเนี่ยจะทำให้มันสะดุ้งใช่
อืม อืม อ๋อ อ๋อ อืม เขาก็จะปล่อยแล้วก็อ้าปากออกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ถ้าจะเอาแบบพวกเหล็กหรือไม้ไปตีตามตัวจะไม่ได้ผลเพราะว่าตัวมันมีขนหนามีชั้นไขมันด้วยไม่แน่ใจว่าน้อยกว่าคุณเสมาหรือเปล่า
อืม อ๋อ <laughs>
คุณหมอบอกว่าอย่าไปตีนะเพราะนอกจากตีจะทำให้มันไม่รู้สึกจะทำให้มันโกรธแล้วก็จะอันตรายมากขึ้น
อืม โอ้ ยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่เลย
ใช่ใช่
อืมฮะขอบคุณสาระดีๆนะครับจากพี่ลานบุญแล้วก็คุณหมอด้วยนะครับผม
ครับ อย่างน้อยๆเราก็มีสาระ
น่ะเห็นไหมบอกแล้วรายการนี้มีสาระถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะไม่ค่อยมีก็เถอะ
ไอ้
ยังคงคอนเซปต์ไว้เหมือนเดิมนะ
ว่า
สาระไม่มีหน้าตาดีไปวันๆ
<laughs> นี่ชอบเขาเปิดเสียงตบมือแล้วลอยหน้าลอยตาด้วยนะ
เออนะฮะ
เออ
จาก5เหลือ3วันนะคะอ๋อใช่ครับใช่ใช่ใช่เหลือจันทร์พุธศุกร์นะครับเหลือแค่3วันนะครับ
อ่า อ่า
จะชมคุณเสมาว่าพูดหน้าไมค์กับหลังไมค์เหมือนกันค่ะแต่ช่วง 16 ถึง 19 เรียบร้อยจริงๆอ๋อช่วงศูนย์ข่าวจราจรใช่ไหม
อ่าฮะ
ใช่ก็ต้องเรียบร้อยนิดนึงนะฮะ
พี่วันมาแล้วนะเนี่ย
พี่วันบางรักสวัสดีนะครับบอกว่าสวัสดีคุณลานบุญเมื่อวานวันพระเหรอ
ครับ ครับ
มาพบเจอกันวันศุกร์ทักทายคุณเสมาขอบคุณมากครับผม
คือพี่น้องคู่นี้ครับพี่วันคือเขาจะจัดให้มาเจอกันถ้าไม่วันโกนก็วันพระหรือไม่ก็หลังวันพระ3 วันเนี่ยแหละครับ
ก็ดูชื่อสิ พี่ลานบุญกับน้องเสมาอย่างเงี้ยเปิดช่วงรายการใหม่ไหมชวนคุณผู้ฟังเข้าวัดทำบุญกันดีกว่า
เออ เออ จริงๆมีความลับที่เราไม่ได้บอกคุณผู้ฟังคือเราสองคนเป็นพี่น้องที่คลานตามกันมาแบบไม่รู้ตัว
นะ อืม ใช่ ไม่รู้ทัวร์ด้วย
เออ <laughs> แล้วเผอิญพลัดหลงกันเนื่องจากว่าตอนที่เขาส่งต่อเนี่ยครับ
ใช่ อืม
ทำหลุดมือไง
อ๋อ
ผมเนี่ยเอาหน้าลงพื้นส่วนคุณเสมาเนี่ยได้ไปก่อน
อุ้ยโชคดีตอนลงพื้นที่ผมตะแคง
อ๋อเหรอ
นะฮะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งนอกเรื่องเลยมาเรื่องของการจราจรหน่อยเพราะตอนนี้คุณชัดมาแล้วใช่ใช่คุณชัดมาแล้ว
เอาแล้วเหรอจะเอาจราจรแล้วอ๋อมีคุณชัดประชาชื่นมารออ่ะได้
ใช่ครับ
สวัสดีครับคุณชัด
ครับสวัสดีครับที่นี้นะครับ
สวัสดี
ผมใช้ทางด่วนขาออกนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับพอผ่านขนส่งหมอชิดที่อยู่ซ้ายมือพอผ่านมาประมาณ สักประมาณ300 เมตรนะฮะ
ครับ
เลนขวาสุดนะครับเลนขวาสุด มันจะอาจจะมีร่มที่เขาขายของแต่เข้าหุบเรียบร้อยแล้วสีเขียวๆเข้มๆนะครับ
ครับ
ครับ
หุบลงมาแล้ว คงจะลงจากรถหล่นจากรถกระบะนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วอยู่เลนขวาสุด แล้วรถที่วิ่งมาเร็วๆเนี่ย ก็เบรกกันกระแทกกระแทกผมเกรงว่าจะเสียหาย
อ๋อ
ลองติดต่อทางด่วนเขาดูกล้องดูแล้วไปเก็บแล้วกันนะครับผม
อืม
ได้ครับ
ได้ครับอันนี้อยู่ฝั่งขาเข้าหรือขาออกนะครับพี่ชัด
ขาออกครับเลนที่ 3เลนขวาสุดเลนขวาสุดนะครับ
ขาออกใช่ไหม ได้ครับ เลนขวาสุดเป็นร่มคันใหญ่ๆนะครับ
รถใหญ่จะหุบแล้วนะ
อืม
หุบรวมแล้วแต่ว่าคงจะหล่นจากรถกระบะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ลงขวางอยู่ที่เลนขวาสุดแล้วรถวิ่งไปเร็วๆเลนขวาก็รู้แล้วเบรกกันกระแทกกันผม
โอ้
ครับ
เสียดายรถ
อันตรายเนาะ
เดือดร้อนครับ
นอกจากจะชนร่มแล้วกลัวชนกันเองด้วยนี่สิ
อืม อืม
ถูกต้องครับคันหน้าเบรกคันหลังไม่คิดว่าจะมีเหตุจะเบรกนะ
อ๋อครับ
ครับผม
ผมกลัวอย่างนี้ฮะ
ระหว่างที่พูดคุยออกอากาศนี่ทีมงานหลังไมค์ดำเนินการประสานงานศูนย์ทางด่วนให้แล้วนะครับพี่ชาร์ตครับ
ขอบคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่ชาร์ตการจราจรไม่ติดนะสองฝั่ง
ไม่ติดนะฮะผมนี้ผมลงไปตามนุกูลนะครับไม่ติดเลยครับ
อ๋อครับผม
โอ้ครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณคุณชัดประชาชื่นนะครับทางด่วนศรีรัตน์นะแถวแถวช่วงโค้งหมอชิดนะครับฝากระวังด้วยอยู่ช่องทางขวาสุดเป็นร่มคันใหญ่ๆนะครับสีเขียวประสานงานเจ้าหน้าที่ศูนย์ทางด่วนให้แล้วนะครับไปต่อกันที่เจริญกรุงเลยไหมพี่ลานบน
ได้ครับคุณสมคิดครับ
คุณสมคิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเสมาสวัสดีครับคุณรานบุญครับผม
ครับผมสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บเชิญเลยครับ
ตอนนี้เจริญกรุงเนี่ยท้ายแถวน่าจะอยู่ตรงถนนตกแล้วนะครับ
โอ้
โอ้ท้ายยาวเลยเหรอพี่อันนี้มุ่งหน้าตรอกจันเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้ยาวยาวท้ายแถวยาวอยู่
ยาวครับผมแล้วก็ติดสลับหยุดครับผม
โอ้ครับแล้วฝั่งกลับกันติดด้วยไหมเนี่ย
ฝั่งกลับกันนี่ก็รถมากเหมือนกันครับผม
ครับ
โอ้ชะลอตัวทั้งไปทั้งกลับเลยนะเจริญกรุงช่วงเวลานี้นะ
ใช่ใช่ครับผม
พี่สมคิดนี่อยู่หัวแถวเลยเหรอครับ
ตอนนี้อยู่หัวแถวอยู่ตรงตอกจันพอดีครับผม
อ๋อครับ
โอ้ยถ้าผ่านพ้นตรอกจันไปนี่ใช้ได้ดีขึ้นแล้วพี่สมคิด
ใช่ครับใช่ครับเพราะ
ก็จะไปหนาแน่นอีกทีก็แถววัดยานนาวา
ว่าตรง หน้าโรงเรียนจะมีโรงเรียนนานาชาติน่าจะกำลัง
อ๋อ
อืม
เลิกพอดี
ครับผม
ครับ
ยังไงเดินทางปลอดภัยพี่สมคิด
ครับหายไปไหนมาหลายวันเลยครับ
ก็อยู่นี่แหละอยู่หลังไมค์นี่แหละปนเปี้ยนปนเปี้ยนก็แซวเขาเล่นอยู่หลังไมค์นี่แหละไม่ได้มาออกหน้าไมค์
โอเคครับสวัสดีครับผม
ครับ ขอบคุณมากพี่สมคิดสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณใช้ชื่อว่าข้าชื่อต้นรักนะคุณต้นรักบอกว่าดูไปนึกว่าเจ๊เสมาจัดรายการ
แจ๊ส
อ๋อ แจ๊สหรือเจ๊
แจ๊สแจ๊สแจ๊สมา
อะไรอะแจ๊ส
คุณ แจ๊สชวนชื่นไงเออ
คุณแจ๊สชวนชื่นน่ะเหรอ เหมือนเหรอจริงเหรออุ้ยเมื่อไหร่จะโด่งดังเหมือนพี่แจ๊สก็ไม่รู้นะ
คุณเสมาถ้าอยากให้เหมือนต้องไปตัดผมออก
เอางี้ดีกว่าถ้าทีมชาติไทยสามารถทะลุเข้ารอบต่อไปได้ถ้าผ่านอุซเบกิสถานไปได้พี่อยากได้ทรงอะไรพี่บอกมาเดี๋ยวน้องจัดให้เลย เอาไหมล่ะ
เฮ้ย เรื่องพนันขันต่อพี่ไม่ถนัดเอากับคุณผู้ฟังดีกว่า
เอาไหมล่ะ ไม่ได้พนัน อันนี้เราไม่ได้พนัน
เออ
เราเป็นการท้าทายกันเฉยๆ
<laughs>
นะคุณ
ฮะประเด็นคือหาเรื่องเปลี่ยนทรงผมใช่ไหม
ก็ได้นะก็แล้วแต่ก็ไม่ติด
อืม
จะให้ทำอะไรกับทรงผมหรือทำอะไรกับหนวดก็ได้นะฮะที่ถนนพระราม2เขาบอกว่าฝั่งขาออกก่อนถึงสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน100 เมตรก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุรถบรรทุกตู้ทึบเสียหลักพลิกตะแคงกีดขวางอยู่ในช่องทางด่วนขวานะล่าสุดเจ้าหน้าที่ดำเนินการเคลื่อนย้ายพ้นกีดขวางแล้วแต่การจราจรยังติดสะสมอยู่ โอ้นะฮะในจุดนี้เป็นถนนพระราม2ฝั่งขาออกก่อนถึงสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน100 เมตรเดี๋ยวเราไปดูจุดดังกล่าวกันนะครับตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างโอ้ยพระราม2ขาออกชะลอตัวตั้งแต่แยกหัวกระบือนะมุ่งหน้ามาทางด้านของต่างระดับพระราม2จุดนี้มีแนวเบี่ยงก่อสร้าง
โอ้ ครับ
ถ้าผ่านพ้นบริเวณดังกล่าวมาเนี่ยใช้การได้ดีขึ้นแล้วก็จุดที่เกิดเหตุใช่ไหมครับบริเวณนี้ข้ามท่าจีนเคลื่อนย้ายไปแล้วการจราจรโดยรวมถือว่าดีขึ้นเยอะเลย
อือฮึ
นะดีขึ้นดีขึ้นฝั่งขาออกนะก็ใช้การได้ดีขึ้นทั้งในช่องทางหลักแล้วก็ในช่องทางคู่ขนานส่วนฝั่งกลับกันจะมีชะลอตัวเป็นช่วงๆนะครับมาท่าจีนก็มีสะสมเล็กน้อยผ่านพ้นจุดนี้ไปก็แถวมหาชัยอีกจุดหนึ่งก่อนถึงบริเวณหน้าห้างถ้าผ่านพ้นบริเวณดังกล่าวเข้ามาทางด้านของแสมดำใช้การได้ดีขึ้นก็จะมีสะสมเล็กน้อยเป็นปริมาณรถมากนะครับแต่ก็ไม่ได้ติดขัดแบบท้ายยาวอะไรอย่างนี้นะเป็นรถเยอะนะที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของต่างระดับพระราม2แต่โดยรวมนะก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้อย่างต่อเนื่องครับ
ครับ
คุณแม่บอกว่าท้าทายทีมชาติไทยนะ
อืม
นะฮะเอาไหมล่ะคุณแม่
<laughs>
<laughs> ถ้าชนะอุซเบกิสถานได้นะ
เออคุณ
อยากได้ทรงอะไรคุณแม่อยากได้ทรงอะไรบอกมาเลย
แม่ท้าทายมาบอกลูกละล้านนะน้อง
ลูกละล้านใช่ใช่เขามีเงินอัดฉีดอยู่ไง
ไม่หมายถึงล้านหัวคุณน่ะถ้าต้องตัดนะ
<laughs> อ๋อ โอ้ยถ้างั้นคงไม่พออ่ะนะฮะช่วงนี้ทีมชาติไทยมาแรงนะเอาใจช่วยเอาใจช่วยนะฮะ
<laughs> เออ ครับ อ่าฮะ
สวัสดีคุณวันลบด้วยครับบอกว่าสวัสดีท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านตอนนี้อยู่พระราม9ฝั่งขาเข้าปริมาณรถเยอะครับ ได้เงินมาทำงานวันละ100เหรอไม่ใช่60 อ๋อโอ้ดีครับได้เยอะกับผมตั้ง40
ครับ อ่าฮะ
บาทนะ
อ่าฮะ
ดีใจกับพี่วันลบด้วยนะฮะคุณชูเกียรติบอกว่าสวัสดีคุณลานบุญเสมาให้ Traffic แล้วก็ทุกท่านที่จสร้อยดีใจมาแล้วขอบคุณมากครับผมก็ดีใจเหมือนกันนะฮะขอบคุณมากขอบคุณมากยังอบอุ่นเหมือนเคยนะ
ครับ
หน้าไมค์แล้วก็ในช่องแชทของเราคุณลูกเจ้าพ่อเฮงเจียนะก็มาแล้วนะครับขอบคุณมากครับทุกข้อความเลยนะครับ
ครับช่วง 15 นาฬิกาที่ผ่านมาคุณเสมาถนนลาดพร้าวขาออกมุ่งหน้าบางกะปิก่อนถึงแยกมหาดไทยบริเวณปากซอยลาดพร้าว
ครับ
93 ครับรถเก๋งปีนแบรีเออร์
ครับ ครับ
ทางสน.โชคชัยเคลื่อนย้ายพ้นแล้วนะครับแต่ว่าการจราจรยังติดสะสมอยู่ครับ
ลาดพร้าวเหรอลาดพร้าวจะมีชะลอตัวแถวโชคชัย4มุ่งหน้าเลียบทางด่วนนะหลังจากผ่านพ้นจุดนี้ไปก็ดีขึ้นแถวแฮปปี้แลนด์บางกะปิยังเคลื่อนตัวได้นะครับส่วนฝั่งกลับกันชะลอตัวผ่านพ้น101มาทางด้านของซอย64ถ้าผ่านพ้นซอย64ไปก็มีสะสมเล็กน้อยได้ตามรอบไฟบริเวณช่วงตัดรัชดาลาดพร้าวถ้าผ่านพ้นจุดนี้มุ่งหน้าไปให้แยกลาดพร้าวฝั่งนี้ยังเคลื่อนตัวได้นะครับไม่มีปัญหาการจราจรวงสว่างลงมาจากสะพานพระราม7เริ่มหนาแน่นครับมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกวงสว่างต่อเนื่องรัชดาภิเษกที่แยกประชานุกูลยังเคลื่อนตัวได้ช้าส่วนด้านที่มาจากบริเวณแยกรัชโยธินจุดนี้นะครับมุ่งหน้ามาต่างระดับรัชวิภาต่อเนื่องแยกประชานุกูลยังมีปริมาณรถมากหลังจากผ่านพ้นแยกประชานุกูลมุ่งหน้าขึ้นสะพานพระราม7จรัญสนิทวงศ์แยกบางพลัดยังใช้การได้ครับผม
จากที่เห็นภาพคร่าวๆในกรุงเทพชั้นในโอ้โหทั้งเหลืองทั้งแดงเยอะเลยนะครับวันนี้
ใช่ใช่มีหลายพื้นที่เลยนะ
ไม่แล้ววันนี้ประเด็นคือถึงจะไม่ใช่วันศุกร์สิ้นเดือนแต่ว่าเป็นศุกร์สุดท้ายของเดือนนะครับ
วันศุกร์เกือบสิ้นใจอ่ะ นะคุณวันบางรักนะพี่วันบอกว่าพรุ่งนี้ศูนย์เศรษฐกิจมีรับปริญญาของมหาวิทยาลัย ABAC นะคะอ๋อขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลนะครับพี่วันครับคุณวันลบบอกว่าขอให้คุณน้องหายไวๆนะครับคุณเสมาก็เพิ่งได้กลับมา100เนี่ยก่อนหน้านี้ผมทำตามเสมาวันละ60 บาทพอใช้ไหมล่ะพี่วันละ60 บาทอ่ะฮะพี่อยู่ได้ไหมพี่วันลบ
อืม
ไม่ต้องถามถึงน้องนะน้องอยู่ได้
อืม <chuckles>
<laughs> อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ <laughs> นะฮะเขาบังคับมาแค่นี้
ครับ
นะฮะเดี๋ยวมาดูการจราจรชั้นในกันดีกว่าเมื่อสักครู่พี่ลานบุญทิ้งท้ายไว้นะ
ครับ อ่าฮะ
บอกว่าชั้นในนี่เริ่มหนาแน่นหลายจุดก็ชะลอตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นสุขุมวิทมุ่งหน้ามาอโศกรัชดาภิเษกนะครับจากบริเวณหน้าสวนเบญจกิติมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกอโศกสุขุมวิทแล้วก็ทางฝั่งอโศกมนตรีทั้งสองด้านที่จะมุ่งหน้าแยกอโศกเพชรบุรีก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้านะครับทั้งไปทั้งกลับอ้าวแผนที่หายไปไหนแล้วแผนที่มาสินี่พวกเธอไม่ได้ทำงานกันหลายวันใช่ไหมพวกเธอหนีไปไหนกันมาเนี่ยอะถึงเวลางานไม่ตั้งใจทำงานนะพวกนี้นะเดี๋ยวจะแจ้งบอสให้หมดเลยนะเดือนหน้าเดือนกุมภาแล้วนะอย่าลืมไปฝึกพูดกันนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวจะแจ้งนะนี่คือแจ้งแล้วนะ
อ่างเปาอ่ะ
<chuckles> ฟ้องผ่านหน้าจอเลยอ่ะเป็นคนไม่ร้ายกาจเท่าไหร่เลยเออ
เดี๋ยวจะไปฝึกพูดมานะเดือนกุมภานี่ตรุษจีนแล้วนะซิงเจียอยู่อีซิงยี่หัวชัยอ่างเปาโตโตไก
อ่าฮะ
เป็นไงเป็นไง
แปล เป็นไทยอีกรอบได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้แปลไม่ได้แล้วก็พูดประโยคอื่นไม่ได้นะ <laughs> ได้แค่นี้แหละท่องมาแค่นี้นะฮะเอาไปพูดช่วงตรุษจีนเดือนหน้านะ <laughs> ก็อโศกมนตรีติดนะครับทั้งสองฝั่งที่จะมุ่งหน้ามาแยกอโศกเพชรบุรีแล้วก็รวมไปถึงเพชรบุรีเองนะจากใต้ทางด่วนนะมุ่งหน้ามาแยกอโศกเพชรเพชรอุทัยก็หนาแน่นมาจากคลองตันก็ชะลอตัวนะครับเนี่ยจากแยกคลองตันที่จะมุ่งหน้าตัดเอกมัยนะฮะก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็ก่อนถึงพร้อมพงษ์อีกจุดหนึ่งแล้วก็ช่วงแยกประตูน้ำที่จะมุ่งหน้าไปราชเทวีจุดนี้ก็หนาแน่นเพลินจิตชิดลมพระราม1ได้ช้าแล้วนะครับช่วงเวลานี้พระราม4หนาแน่นแล้วนะครับจากสามย่านนี่บริเวณนี้นะครับที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของคลองเตยเริ่มมีปริมาณรถหนาแน่นขึ้นนะครับพญาไทเองก็มีปริมาณรถสะสมแล้วเช่นเดียวกันทั้งสองฝั่งที่จะมุ่งหน้ามาแยกราชเทวีทั้งฝั่งที่มาจากซอยรางน้ำและฝั่งที่มาจากแยกปทุมวันนะครับเริ่มมีปริมาณรถสะสมเพิ่มมากขึ้นส่วนทั้งฝั่งถนนศรีอยุธยาทั้งสองด้านที่จะมุ่งหน้ามาแยกศรีอยุธยานะครับจุดนี้ก็เคลื่อนตัวได้ช้าทั้งฝั่งที่มาจากสวนีมาจากแยกวัดเบญจมบพิตรก็ชะลอตัวแล้วก็มีท้ายสะสมรวมไปถึงฝั่งที่มาจากแยกพญาไทที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของบริเวณแยกศรีอยุธยาก็เคลื่อนตัวได้ช้าแล้วเช่นเดียวกัน คุณกันเห็นบอกว่าอยู่ถนนลาดพร้าวเหรอครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณกันกันนะครับสวัสดีครับคุณกัน
สวัสดีครับคุณเสนา
สวัสดีครับอยู่กับคุณลานบุญด้วยครับคุณกัน
อ๋อสวัสดีครับคุณลานบุญ
สวัสดีครับคุณกันครับ
ครับคุณกันอยู่ช่วงไหนของลาดพร้าวอะครับ
อ๋อผมเลยมาแล้วครับตอนนั้นแจ้งไปพักใหญ่แล้ว
อ๋อ
มันจะติดอยู่ช่วงอิมพีเรียลนะครับอิมพีเรียล
อ๋อ
ครับ
ลาดพร้าว
โอ้
จะมีการทำทางอยู่ช่องทางขวาคือคืนพื้นที่พื้นถนนให้
ครับ
ก็ มี barrier กั้นช่วงประมาณ
อ๋อ
ซอย 81หน้าปั๊มเชล
อืม ครับ
ก็ไปจนถึงซอย 83 ก็คือระยะทางก็ สัก 100 ถึง 200 เมตรเองครับ
อ๋อวิ่งได้กี่ช่องทางตรงไหนบ้างอะครับคุณกัน
ครับ
สองนะครับเหลือสองช่องกลางกับช่องซ้ายทีนี้มันก็คือรถก่อนหน้าจากซอย 80เนาะ
ครับ
จะวิ่งมาได้เขาสามเลนอ่ะแล้วสุดท้ายก็เป็นเบียด
อืม ครับ
กันหมดเลย
ครับ
อืม
เพราะมันจะมีทั้งรถออกจาก ประดิษฐ์มนูธรรมมาด้วย
ครับ
หนึ่งช่องก็พยะก็คือตอนนี้ติดหมดเลยครับใต้ทางด่วนที่จะออกมาเท่าที่ดูก็ติด
อือฮึ
อืม
คุณกันแถวนั้นเห็นเขากั้นกลวยยางหรือว่ามีการตั้งกั้น caution
นะตอนนี้ เป็น barrier เลยครับเป็น barrier ปูนเลยครับใช่เป็น
อ๋อมี barrier เลย ครับผม
อืม
barrier ปูนกั้นเลยครับ
ก็เลย
อ๋อ
ช่องหนึ่งช่องขวา
ชะลอตัวแล้วก็มีท้ายแถวสะสมเนอะพี่กันเนอะ
ใช่ครับน่าจะยาวไปถึงตอนนี้น่าจะโชคชัย
อืม
4ครับ
อ่ะใช่ใช่
โอ้
นู้นเลย
ใช่เนี่ยท้ายอยู่โชคชัยสี่พอดีเลยครับตอนเนี้ย
ก็คือท้ายต้องยาวไปถึงนู่นเพราะผมกลับรถตรงประมาณซอย 80ตรงนั้นที่เขาให้กลับรถเนาะจากขาเข้าอ่ะก็เป็นขาออกมันก็จะเริ่มติดแล้วอ่ะ
ครับ อืม
ท้ายมาจากทางนู้นเพราะฉะนั้นข้างหน้าสะสมก็คือส่วนเดียวแล้วก็พอเลยจาก 83ไปก็ใช้ได้ครับ
อ๋อถ้าเลยมาไม่ค่อยมีปัญหานะคุณกันเนาะมาแฮปปี้แลนด์มาบางกะปิเนี่ยใช้ได้นะ
ก็ ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ ใช่ครับ
อืม
ก็บางกะปิก็จะติดอีกทีก็คือเลี้ยวเข้าแฮปปี้แลนด์เมื่อกี้
ครับ
อืม
แต่ถ้าคนข้ามสะพานโดยที่ไม่ผ่านตรงแยกก็โอเคครับตอนนี้ผมอยู่เสรีไทย
ผม อืม
อืม
ก็วิ่งได้เรื่อยๆตอนนี้อยู่เสรีไทย
อื มต้องผ่านพ้นจุดนี้ไป
23ครับผม
เสรีไทยไม่มีปัญหานะครับคุณกัน
ไม่มีครับไม่มีก็มีตามจังหวะแต่สัญญาณไฟตรงแยก
ได้ครับ
ตรงนิด้าเนี่ยครับ
ครับผมขอบคุณมากคุณกัน
ครับผม ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ไปต่อกันที่อุบัติเหตุเลยนะคุณลานบุญ
ครับผมคุณยุ้ยครับ
สวัสดีครับคุณยุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
คุณยุ้ยอยู่ถนนศรีอยุธยานะครับ
อยู่ถนนศรีอยุธยาค่ะแต่ตอนนี้ขึ้นทางด่วนมาแล้วค่ะ
อ๋อส
อ๋อแล้วก่อนหน้านี้เจออุบัติเหตุเหรอครับคุณยุ้ย
ค่ะ อุบัติเหตุเพิ่งน่าจะประมาณจะไม่เกิน10 นาทีที่ผ่านมา เป็นแท็กซี่สีชมพูนะคะ ชนกับฟอร์จูเนอร์
ครับ
แล้วก็ฟอร์จูเนอร์ชนแท็กซี่อ่ะ
ครับ
อ่า
อยู่หน้าโรงเรียนศรีอยุธยาฝั่งเลนขวาสุดค่ะ
ครับ
ก่อนขึ้นสะพานข้ามปาจตุรทิศอะค่ะ
อืม
ครับ
อ๋อครับครับ
สภาพเป็นไงบ้างครับคุณยุ้ยเสียหายหนักไหมครับ
ค่ะ ตอนนี้คือท้ายแถวอะมันก็คือขึ้นสะพานที่ข้ามแยกพญาไทอะค่ะ
ครับ
อืมครับ
ต่อเนื่องไปศรีอยุธยาฝั่งนู้นแต่
อืม
ครับ
ว่าพอเลยมาแล้วก็คือไม่ติดนะคะ
ครับ
อ๋อครับแล้วสภาพที่ชนกันนะคุณยุ้ย
คือตรงนั้นน่ะปกติมันจะติดใน
ครับสภาพที่ชนกันนี่รุนแรงมากไหมครับ
ค่ะ ก็แท็กซี่ท้ายบุก แต่ว่าเห็นคนขับแท็กซี่เขาลงมาดูอยู่ ยังไม่มีเจ้าหน้าที่นะคะ
อ๋อ
ตอนที่ผ่านมา
ครับสภาพคือชนกันอยู่ในช่องทาง
ได้ครับ
ค่ะ
ไหนครับ
อยู่ช่องขวาสุดเลยค่ะก่อนขึ้นสะพานจตุรทิศเลยใช
อ๋อขวาสุดอีกแล้ว
อืม
ครับผม่อ่าฮะ
เดี๋ยวยังไงรีบประสานงานให้เลยครับคุณยุ้ยขอบคุณมากครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณคุณยุ้ยนะครับจุดที่มีอุบัติเหตุนะครับส่งผลกระทบเรื่องการจราจรเนี่ยนะครับดูตามแผนที่เลยก็จะมีท้ายแถวสะสมขึ้นแล้วนะครับตอนนี้นะขอบคุณคุณยุ้ยด้วยนะครับคุณสิริพงษ์เห็นบอกว่าอยู่ทางด่วนครับคุณลานบุญ
ครับคุณสิริพงษ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณเสมาคุณลานบุญ
ครับทางด่วนไหนครับพี่สิริพงษ์
ผมอยู่ ทางด่วน แยกเลยแยกตัววายที่จะแยกไปท่าเรือแล้วก็ไป ดินแดงอะครับ
โอ้ติดนะ
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปดินแดงกำลังไปพระราม
ติดไหม
4ครับ
ติดไหมติดไหมเห็นมันขึ้นว่าติดอ่ะ
ติดครับติดมากครับ
อ๋อครับ
ไม่เคยติดอ่ะผมวิ่งมาเป็นโอ้โหหลายปีแล้วว่าผมไม่เคยติดเส้นนี้เลยอ่ะ
อ๋อเหรอวันนี้มันติดมากไหมมันติดแบบติดนิ่งเลยหรือว่ามันเคลื่อนตัวได้ช้าๆหรือยังไงครับ
ก็พอเครื่องขึ้นตัวได้ครับ
ครับ
พอขึ้นตัวได้ครับ
แต่ช้าใช่ไหมพี่สิริพงษ์
ใช่ครับ
อ้าวได้เดี๋ยวยังไงประสานงานให้
ขึ้นตัวได้แต่ช้า
แล้วฝั่งกลับกันติดด้วยไหมครับเนี่ย
ฟังกับการไม่ติดเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
ยังไปได้แต่ต้องฝั่งขาเข้าไปมุ่งหน้าไปพระราม 4ไป เพชรบุรีนะครับแต่ติดเยอะ
อ๋อตอนนี้ถึงบ่อนไก่ยัง
หลุดแล้วครับ
อ๋อเลยตรงบ่อนไก่มาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวประสานงานสู่ทางด่วนให้ครับ
ครับ
ครับขอบครับ
คุณสวยมากครับตกลงแล้วตกลงภรรยาขึ้นเงินเดือนให้ยังครับ
ครับ อ๋อยังเลยครับพี่สิริพงษ์ยังได้วันละ60 บาทอยู่เลยครับ
ยัง เหมือนเดิมโอเคครับ
ใช่ยังคับแค้นใจอยู่เลยครับพี่
<laughs>
<laughs> ครับขอบคุณนะครับพี่สิริพงษ์
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแหมเราก็ถามนึกว่าจะเดี๋ยวไม่เป็นไรน้องเสมาเดี๋ยวพี่สิริพงษ์เพิ่มให้เงียบกริบ
เฮ้ยอย่างน้อยๆพี่เขาก็ยังเป็นห่วงไง
อ๋อขอบคุณมากนะครับผม
แต่ 60 บาทของคุณเนี่ยเล่นได้ยาวเลยนะ
ยาวสิบอกแล้วผมเป็นคนมองการไกลคิดไกลนะฮะแต่ไม่ค่อยทำอ่ะส่วนใหญ่คิดแล้วก็ไม่ค่อยทำ
ใช่ไหม
เป็นคนขี้เกียจนะ
อ่าฮะ
อะไรคุณแม่บุษบงบอกว่าถ้าไทยชนะอุซเบย์เสมาต้องโกนหมดทุกสิ่งเลยนะ
โอ้โห
โอ้โหแม่อันนี้
<laughs>
ถ้าผมกับหนวดเนี่ยพอทนนะถ้าแม่จะให้ลูกโกนคิ้วด้วยเหรองั้นเอาผ้าเหลืองมาเลยไหมเดี๋ยวห่มแล้ว
อ่า
<laughs> บวชกันหน้าไมค์เลยไหมคุณแม่
สภาพคงเหมือนลูกชิ้นนะคุณเสมา
นั่นน่ะสิอยากเห็นไหมล่ะ
อย่าเลย
เอาสิเอาชนะอุซเบย์ให้ได้นะพวกเราทีมชาติไทยสู้นะฮะ
เออ
เอาสิ
ทางด่วนเพิ่มเติมมาอีกจุดหนึ่งนะครับ
ได้สิได้สิ
คุณเอมิเตอร์ครับ
สวัสดีครับคุณเอ
สวัสดีครับ
ครับพี่เออยู่ที่ไหนอะทางด่วนไหนครับ
ตอนนี้อยู่ด่วนกำลังจะเข้าด่วนพระราม 9
อ๋อมาจากทางไหนครับพี่
อ๋อ
ดาวคะนอง
เป็นไงบ้างติดไหม
ทั้งมาจากดาวคะนองก็ชะลอตัวมาตลอดครับ ทั้งเข้าตอนนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามก็ชะลอตัวเหมือนกันครับ
โอ้หนาแน่นทั้งสองฝั่งเลยเหรอตอนนี้
อ๋อ
ฮัลโหลพี่เอ
ครับ
หนาแน่นทั้งสองฝั่งเลยเหรอครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อครับครับแต่ยังไม่มีอุบัติเหตุหรือว่ารถจอดเสียใช่ไหม
ไม่เห็นมีครับ
ครับคุณเออยู่หัวแถวหรือว่าอยู่ท้ายแถวครับเนี่ย
ตอนนี้กำลังจะเข้าด่านแล้วครับ
อ๋อ
ได้เดี๋ยวยังไงลองแจ้งศูนย์ทางด่วนให้นะเพราะวันนี้ข้างบนนี่รถก็เยอะเหมือนกันนะช่วงเนี้ย
วันศุกร์ครับศุกร์สิ้นเดือน
เหรอโอ้ครับรถก็เลยเยอะเนอะ
เหมือนสิ้นใจครับ
ใช่ใช่เหมือนสิ้นใจเลยพี่
<laughs> พูดเบาๆสะเทือนหลายคนเลยนะเนี่ย
สะเทือนกันใหญ่เลยนะขอบคุณมากพี่เอ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณคุณเอด้วยนะครับว่าทางด่วนวันนี้หนาแน่นหลายจุดเหมือนกันนะ
สวัสดีครับ นั่นน่ะสิครับ
ชะลอตัวหลายเส้นทางแล้วก็พื้นล่างนี่ก็หนาแน่นหลายเส้นทางเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นทางโซนของอโศกสุขุมวิทนะครับเพลินจิตชิดลมพระราม1นะพระราม4สาทรเหนือนะครับที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกวิทยุตัดพระราม4เพชรบุรีนะครับพระราม9เริ่มมีสะสมเล็กน้อยนะครับแต่โดยรวมก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้โดยตลอดพญาไทนะครับมาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับเพชรบุรีศรีอยุธยานะครับที่ก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุด้วยนะครับแล้วก็บนสะพานพระปกเกล้าฝั่งขาออกก็เริ่มหนาแน่นแล้วนะครับ
เพิ่มเติมสำหรับคุณสิริพงศ์ครับที่บอกว่ารถติดอยู่บนทางด่วนครับจสร้อยประสานสอบถามศูนย์ทางด่วนให้แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ศูนย์ทางด่วนเฉลิมมหานครแจ้งว่ารถมากอย่างเดียวครับสำหรับวันศุกร์นี้
โอ้รถเยอะนะบนทางพิเศษนะฮะตอนนี้
แต่ว่าเยอะตั้งแต่บ่าย 3เลยนะ
ชะลอตัวนะช่วงเย็นๆ
หวังว่าเย็นนี้คงจะไม่มีฝนมาตกลงมาซ้ำนะ
เอาไม่แน่เหมือนกันนะ
เออพอ
เพราะช่วงนี้อากาศเย็นๆด้วย
นั่นน่ะสิ
นะฮะสวัสดีคุณอดิศักดิ์ครับบอกว่าสวัสดีคุณลานบุญคุณเสมาขอให้สุขสันต์ในวันศุกร์ครับสวัสดีคุณวิราสินีด้วยครับวันนี้ดูเหมือนรถจะติดเข้ามาทักทายค่ะคุณดีเจขอบคุณมากครับผมนะฮะคุณระพีนี่ก็ยุจังเลยอยากให้ผมโกนหัวมากเลยใช่ไหม
ขอบคุณครับ
<laughs> อยากเห็นเสมาโกนหนวดโกนผมใช่ไหมนะฮะ
คุณระพีร้ายกาจอะบอกว่าสภาพเสมาคงเหมือนปลาไหลกินแฟบ
ปลาไหลกินแฟบใช่ไหม
<laughs> มันเป็นยังไงอะ
ก็อยากรู้ว่าไทยก็ต้องเอาชนะอุซเบย์ให้ได้อ่ะและทุกคนก็จะได้เห็นปลาไหลกินแฟบว่าสภาพมันเป็นยังไงนะฮะ
มันกินได้เหรอ เออ
<laughs> อยากให้เสมาจัดให้ซัฟฟิกทุกวันเลย
อือหือ
อุ้ยตายแล้วไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ <laughs> ไปที่ถนนลาดพร้าวกันดีกว่า
ครับ
คุณประกายรัตน์นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยู่ลาดพร้าวช่วงไหนครับ
ลาดพร้าวเมื่อกี้ผ่านมาตรงเส้นลาดพร้าว48แล้วรถติดมากติดเป็นชั่วโมงเลย
ครับ
ตรงโชคชัย4ที่จะออกไปมุ่งหน้าไปบางกะปิอะนะคะ
ครับ
ครับ
เพื่อจะออกไปรามอินทราตอนนี้ก็เลยแก้ไขปัญหาโดยการที่เข้าซอยโชคชัยร่วมมิตรแล้วก็ ผ่านในซอยสังคมสงเคราะห์
ครับ
เพื่อจะวิ่งเส้นรามอินทรา
ครับ
ครับ
ค่ะก็เลยโทรเข้ามาสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นพอดีเมื่อ
อ๋อ
ข้างหน้าเขามีปิดเบี่ยงการจราจรนะครับ
กี้เจ้าที่บอกว่า ตรงเส้นอิมพีเรียลเนี่ยตรงเลนขวาเนี่ยก็ทำอะไรก็ไม่รู้
ใช่ใช่เขามีปิดเบี่ยงจราจรครับ
อ๋อเขาก็ทำอะไรนะคะ
ประมาณ 100เมตรครับไปได้แค่2ช่องทางฝั่งซ้ายครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่าตอนนี้หลีกเลี่ยงไปแล้วใช่ไหมครับเส้นทางดังกล่าว
โอ้ ใช่หลีกเลี่ยงแล้วค่ะ
โอ้ ดีกว่าครับเพราะว่าท้ายแถวนี้ยาวมาก่อนถึงโชคชัย4เล็กน้อยแล้วครับตอนนี้ท้ายแถวอะครับ
คุณประกายรัตน์ครับเข้าไปทางหลักทางลัดแบบนี้แล้วโล่งหรือว่าสะดวกขึ้นไหมครับ
โอ้ สะดวกขึ้นค่ะสะดวกขึ้นดีเลย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
คือเส้นนี้เป็นเส้นประจำที่ใช้อยู่แล้วหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะวันนี้เนี่ยพอดีโชเฟอร์เขาก็หาทางเลี่ยงอะค่ะ
อ๋อคิดว่าเป็นเส้นประจำเผื่อเป็นเจ้าถิ่นแถวนั้นจะได้ฝากแนะนำคุณผู้ฟังท่านอื่นๆด้วยที่หากว่าผ่านไปตรงนั้นเจอจะได้เลี่ยงตามไปไงฮะ
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะวันนี้ก็เนี่ยเอาตัวรอดแบบเนี้ย
แต่เลี่ยงแล้วดีกว่าใช่ไหมครับ
เลี่ยงแล้วดีกว่าค่ะเพราะว่าติดอยู่ตรงนั้นอ่ะโหติดเกือบชั่วโมงอ่ะ
โอเค
อืม
เพราะท้ายเริ่มยาวแล้วครับขอบคุณมากครับคุณประกายรัตน์
อ่า ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะฮะคุณลูกเจ้าพ่อฮิงเจียบอกว่าเดี๋ยวจัดผ้าไตรให้ชุดหนึ่ง <laughs> ขอบคุณมากนะครับ ส่วนคุณละพีก็บอกว่างั้นสำหรับผมเดี๋ยวจะทำเหรียญโปรยทานให้นะเสมาโอ้ขอบคุณมากนะครับแต่ละท่านนะฮะ
เออ คนสนับสนุนเยอะนะ
ส่งเสริมกันดีจริงๆเลยนะฮะ
เขามั่นใจในทีมชาติไทยไง
ใช่ผมก็มั่นใจ
เออ
ถ้าชนะได้นะเดี๋ยวผมโกนเลย
อ่า
แบบ skinhead เบอร์0เลยเอาอย่างนั้นเลยแล้วก็โกนหนวดให้ด้วยแต่คิ้วขอไว้แล้วกันนะ
<laughs> เดี๋ยวเขาไม่ให้เข้าตึก
คิ้วขอไว้แล้วกันนะเอาเป็นว่าเดี๋ยว skinhead เบอร์0เลยนะทรงผมเนี่ยเอาออกให้หมดเลยนะถ้าผ่านอุซเบย์ไปได้นะแล้วหนวดเนี่ยจะเอาให้เกลี้ยงเลยโอเคไหมทุกคน
<laughs> ครับ ครับ อ่าฮะ คุณชยานิเสริมเข้ามาบอกว่าเดี๋ยวไปช่วยลำหน้างานขบวนให้ค่ะ
จ้านางฟ้า <laughs> ได้รับแล้วใครจะถือหมอนน่ะ
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออ
ยังไม่มีคนถือหมอนเลยอ่ะเอาให้ครบสิทุกคนเอาให้ครบ หมดเวลาแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวไปเล่นกันวันอื่นบ้างนะเดี๋ยววันจันทร์ไม่มีอะไรให้เล่นนะฮะช่วงนี้หมดเวลาแล้วครับพี่ลานบุญ
ครับผม
เดี๋ยวพบกันใหม่นะหลัง 16 นาฬิกากับศูนย์ข่าวจราจรครับช่วงนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณเสมาครับ
HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา